สวัสดีครับมาเจอกับลุงตั้มอีกแล้วนะครับคลิปนี้ลุงตั้มจะสอนเกี่ยวกับการทำขวด สาม ดี นะเอาไปใช้ในผลิตภัณฑ์นะครับเนาะโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะก่อนอื่นนะสังเกตนะขวดมันก็จะมีฝานะครับแล้วก็จะมีขวดตัวขวดแล้วก็จะมีโลโก้ผลิตภัณฑ์ต่างๆโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะก่อนอื่นนะครับใช้เป็นวาดมาเลยปึ๊บปึ๊บนี่คือฝาอ่าฝาปุ๊บขวดมันก็จะมีส่งเกลียวฝานิดนิดหนึ่งนะมันก็จะวาดประมาณนี้ปึ๊บแล้วแต่นะครับว่าใครจะดัดแปลงเป็นยังไงนะครับตรงนิดนึงอ่าแล้วมันจะโค้งลงมาใช่ไหมปึ๊บ zoom in zoom out ได้นะครับปึ๊บอ่าประมาณนี้นะอ่าแล้วแต่ว่าเราจะเอาฝาสีอะไรนะเราก็จิ้มตรงฝาแล้วก็ double click ดู double click สีได้เลยนะแล้วแต่ว่าเราจะเอาสีไหนเลือกได้เลยนะครับผมว่าสีเขียวตัวนี้ก็สีขาวก็ double click เลือกสีขาวได้เลยนะปึ๊บจากนั้นเราคุมทั้งสองนะปั๊บไปที่ Effect นะครับ สาม ดี and Material นะครับ Revolve อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับปึ๊บนั้นนะครับเราก็จะได้ขวดกับฝามาเรียบร้อยแล้วกำหนดจุดองศาซะ x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ อ่าประมาณนี้เนาะจากนั้นเราคลิกตัว Object นะครับอันนี้พอสีดูสีใหญ่กว่าต้นฉบับเราสามารถปรับแก้ได้โดยใช้ลูกศรสีขาวนะครับปุ่มปุ่ม Object ตัวนี้หรือสองเส้นหน้านี้ปึ๊บจากนั้นย่อมันเข้ามานี่หรือว่าจะคุมทั้งหมดเลยก็ได้นะย่อมาเข้ามาจะได้ให้ฝาเท่ากันนะประมาณนี้ปึ๊บฝาใหญ่นิดนึง อ่า เราสามารถ ปรับทรงปรับอะไรได้ในในตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะ ต่อไปนะครับใช้ลูกศรสีดำจิ้ม ขวดก่อน จากนั้นลองดูว่า อ่า ผมจะทำให้มันมีความโค้งนิดนึงนะโค้งนะครับ เอาไปที่ perspective นี่ นี่เราเพิ่ม perspective ให้มันสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าองศาเนาะ ฝาก็เหมือนกันนะครับคลิกฝาอ่ะ ฝาตอนนี้มันอยู่ด้านล่างนะ เราคลิก Object ที่ฝาก่อนนะ คลิกขวานะครับ Arrange Send to Front ไปก่อนอ่าให้มันอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นคลุมทั้งสองก่อน ปึ๊บใช้คำสั่งตัวนี้ Align Center ตัวนี้ปึ๊บให้มันอยู่ ตรงกลาง อ่ะต่อไปคลิกฝานะครับ อันนี้เมื่อกี้เรา ยี่สิบห้า ใช่ไหม Perspective เราก็ลองเพิ่ม ให้มันเข้ากับ หกสิบ อ่ะ เออมันไม่เข้ากันละ เอาฝาเอาฝาเข้าไปอยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะฮะ กลับกัน Arrange Send to back ปึ๊บเออประมาณนี้ครับ ปรับฝาอีกทีนึง ให้มัน ได้มิติได้องศากับ อ่ะโอเคประมาณนี้ สังเกตฝามันจะโค้งๆนิดนึงนะ เราก็ใช้ลูกศรสีขาวจิ้ม เส้นก่อน โดนเส้นนะปึ๊บ จากนั้นเป็นมันมีจุดนะครับเราก็สามารถดัดให้มันโค้งได้ นี่ อ่ะ ต่อไปเอาขวดอีกทีนึงไปที่ lighting นะ lighting ก็คือแสงนะเราจะเอาแสง ให้มันลงกระทบตรงไหนนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะ สมมติว่าเราจะเอา standard นี้ก่อนนะ เราก็สามารถปรับแสงของ standard ได้อีกนะครับ สว่าง ไม่สว่างได้นะครับ นี่คือเงานะครับว่าเราจะ ให้มัน ขึ้นทางซ้ายทางขวานะตรงกลางได้หมดนะครับอันนี้คือเงานะปรับได้ rotate อันนี้คือ จะให้มันเงาชัดขนาดไหนฮะหรือว่าปรับได้ครับลองลองเล่นดูนะครับ นี่คือความจาง ของเงานะฮะเราไม่ให้มัน เงาชัดเจนก็สามารถปรับได้นะครับ หรือว่าอันนี้อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ โอเคโอเคประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปฝาฝาก็สามารถปรับได้นะ เงา อ่อนๆหน่อยได้นะครับ ปรับได้นะครับ เมื่อกี้เราใช้ด้านขวานะ เงาแค่นี้นะ เสร็จเรียบร้อย ต้องการประมาณนี้นะครับ เหมือนตัวอย่างเลย ปรับให้เหมือนตัวอย่างนิดนึงนะ ตัวอย่างคืออันนี้นะครับ อันนี้อ่ะโอเค จากนั้นก็ใส่ ต่อไปไอ้ตัวเล็กๆนี้นะฮะ ตัวเล็กๆนี้สังเกตก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บอันนี้ฝา ปั๊บ นี่ง่ายนะครับ ฝาแล้วก็ ตัว ด้านล่าง ปึ๊บ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นสี เฮ้ย ขอโทษนะครับ เส้นมันชนกันพอดี ประมาณนี้ เราจะทำโค้งด้านล่างก็เอาเมาส์ไปจิ้มจุดก่อน แล้วก็จะมีจุดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถทำโค้งได้นะ นี่ ดับเบิลคลิกสีขาวนะ stroke ปึ๊บ ต่อไปคุมนะครับ ไปที่ Effect สาม ดี and Material Revolve โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัดองศา ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ซะ อืม ขยับลงมา ประกบกัน ลงลงมันมันแบนไปหน่อย มาปรับได้นะ อ่า ประมาณนี้ ผมขยายนิดนึง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ ปรับองศาเหมือนเมื่อกี้นะ ไปที่ อ่า เส้นขวดก่อน จากนั้นองศาเมื่อกี้ ยี่สิบห้า เราพิมพ์ไปได้เลยนะ ยี่สิบห้า กดโอเคไป อันนี้ก็ หกสิบ ใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะ เราก็จะได้รูปทรงขวด ใช้ อ่า สมมุติโลโก้เราก็พิมพ์ไปก่อนนะ ลุงตามลุงเลยก็ได้นะ ตัวเต่า ลุงตั้มแล้วก็ต่อเต่าอ่ะ อ่ะชัดเจนหน่อยอ่ะ หรือใช้ฟอนต์เดิมก็ได้อ่ะ ง่ายๆละ ปึ๊บจากนั้น create outline นะครับ ใส่วงกลมเข้ามาละ ปั๊บคลิกขวาวงกลมไว้ด้านล่างนะ แล้วจัดวางต่อเต่าให้มัน ตามที่เราต้องการจากนั้นกด ชิปหรือว่าคุมทั้งหมดก็ได้นะ ไปที่คำสั่ง Pathfinder เรียกคำสั่ง Pathfinder ขึ้นมา Pathfinder มีอยู่ไหนก็คืออยู่ที่ Windows แล้วก็ Pathfinder ตรงนี้นะ Pathfinder เสร็จเรียบร้อยกดตัวนี้ ปั๊บนี่ จะได้โลโก้ขึ้นมา แล้วแต่นะครับว่าเราจะ ใช้หรือไม่ใช้นะ สีนี้มา ลงตามลงก๊อปอันนี้ไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ background เข้าไป ใส่ background เข้าไปนะครับ กดสีตัวนี้เลยก็ได้นะครับคลิกขวา Arrange Send to Back Copy มันลงมา ปึ๊บ นี่ หรือเราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเปลี่ยนสีด้านหลัง จะ เงาลุงก็วาด วงกลมขึ้นมา วงรีอ่ะ จากนั้นดับเบิลคลิกสีให้มันเข้มขึ้น ไปที่คำสั่ง Effect Blur Gaussian Blur นะครับกดโอเค Copy ครับ Copy เรียบร้อย ลุงก็กดชิปค้างไว้ก็เลือกให้ไปอยู่ด้านหลังคือ Background หรือ คลิกขวา Group Group Object ซะ แล้ว ก็จัดวาง ให้มันดูดีนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ เราทำขวด สาม ดี เอาไปใช้ ออกแบบแพ็กเกจให้ลูกค้าดูนะครับว่า หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับลูกค้าสนใจไหม อันนี้คือใบไม้ผมก็ สมมติว่าผมจะถอน เราเอารูปภาพอินเทอร์เน็ตมาใช้นะครับ ขอ อนุญาตใช้ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม จากนั้นเราก็ได้ภาพนี้เราจะเอาแต่ ใบ เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงภาพก่อนนะครับ จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ใช้คำสั่ง image trash นะครับ image trash เรียบร้อยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ panel ของ image trash นะครับ จากนั้น ignore ไว้เราไม่เอาสีขาวนะ เราจะเอาแต่ใบไม้สีดำเนี่ยนะครับ เรียบร้อย จากนั้นไปที่ expand เลยนะครับ ปั๊บ expand เสร็จเรียบร้อย ดับเบิลคลิกเข้าไป สิ่งที่เราไม่ต้องการมีไหม ไม่มี เราก็เอามาใช้ปึ๊บ ใช้ในงานของเรานะ ดูสีตัวนี้ ดูสีตัวนี้ แล้วก็ให้มัน drop ลงมานิดนึง นี่ กด Shift Background Arrange Send to Back ไปด้านหลัง อ่ะ ประมาณนี้เราก็จะ ตกแต่งรูปภาพเราได้เลยนะครับ อันนี้คือ นำไปใช้ได้ในขวดครีม อะไรก็ได้นะครับออกแบบให้ลูกค้าดูว่าอ๋อหน้าตามันออกมาประมาณนี้นะครับ ลูกค้าพอใจไหมไม่พอใจก็ออกแบบใหม่นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ